เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ห้า ค่ำ เดือน สาม ปีมะเส็ง ตรงกับวันนักประดิษฐ์และวันเกษตรแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุในการทำงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับความปลอดภัยงานที่เสี่ยงต้องระวังเป็นพิเศษยังไม่เหมาะกับการทำสัญญาการร่วมหุ้นหรือลงทุนก็ควรงดไว้ก่อนในวันนี้ยังไม่ควรไว้ใจใครเพราะมีเกณฑ์ถูกหักหลังถูกหลอกให้เสียผลประโยชน์อย่าเพิ่งไว้ใจใครแม้แต่คนใกล้ชิด การเงิน การเงินมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดมือแต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะเหลือเก็บให้อุ่นใจแต่อย่างไรงานที่คุณทำก็สร้างความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับคุณได้ระดับหนึ่งคุณระมัดระวังและไตร่ตรองก่อนในการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มีการวางแผนที่ดีไม่น่าเป็นห่วงอะไร ความรักและครอบครัว ระวังล้มป่วยด้วยความเครียดและความกดดันที่สะสมทำให้มีผลถึงสุขภาพหรือให้ระมัดระวังคนในครอบครัวที่กำลังประสบปัญหาใดอยู่ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์ต้องผิดหวังซ้ำๆและคุณทำใจรับไม่ค่อยได้จึงทำให้มีความรู้สึกระทมทุกข์อย่าไปจริงจังมากนัก สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็นชีวิตราบรื่น ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมความอดทนเข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณใช้ความเข้าอกเข้าใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่นทำให้การงานของคุณนั้นราบรื่นและบรรยากาศในการทำงานชื่นมื่นมีความสุขคุณกระตือรือร้นกับงานดีและเป็นศูนย์กลางของเพื่อนร่วมงาน การเงิน วันนี้ไม่พบปัญหาทางการเงินเก็บออมเงินได้ดีจนเหมือนไม่กล้าใช้เงินหากมีลูกหนี้จะเก็บเงินได้ตามเป้าหมายบางทีก็ต้องรู้จักผ่อนคลายในเรื่องการเงินบ้างมีวินัยการเงินที่ดีแต่ไม่ควรตึงเครียดมากเกินไป ความรักและครอบครัว คนรักหรือคนในครอบครัวจะดื้อรั้นสร้างปัญหาโดยเฉพาะเด็กในครอบครัวจะมีเกณฑ์ทำเรื่องเสียหายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ คนโสดยังไม่ควรตกลงปลงใจกับใครในวันนี้เพราะมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง หกนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน จะมีการติดต่อเจรจาด้านการงาน การสานสัมพันธ์หรือฟื้นความสัมพันธ์กัน ระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือองค์กร ทำให้มีความราบรื่นในด้านการงานมากขึ้น งานที่เกี่ยวกับการจัดเลี้ยง จะมีความก้าวหน้า และได้รับงานใหญ่ขึ้น การเงิน วันนี้จะมีเงินเข้าจากต่างประเทศ หรือคุณมีเกณฑ์ได้ใช้เงินลงทุน หรือซื้อของจากต่างประเทศมาขายทำกำไร ซึ่งจะซื้อง่ายขายคล่อง ทำกำไรให้กับคุณเป็นอย่างดี การเงินที่เคยฝืดเคือง เริ่มมีแนวโน้มไปในทางที่ดี รู้สึกใจชื้นเรื่องการเงินขึ้น ความรักและครอบครัว คนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง หรือเป็นชาวต่างชาติ จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรักของคุณในวันนี้ คนที่หมายตาใครไว้ วันนี้จะมีคู่แข่ง ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้คุณเกรงกลัว ส่วนคนมีคู่อาจมีการเดินทางไกลกับคนรักในวันนี้ สีมงคล สีม่วง สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณต้องการความสมบูรณ์แบบในงานที่ทำอยู่ หากไม่ได้ดังใจ ก็มักจะเบื่อหน่ายได้ง่าย แทนที่คุณจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ให้ลองเพิ่มความพยายามในการทำงานที่ทำอยู่ให้ดีขึ้นดีกว่า การเงิน การเงินของคุณไปได้สวย มีการบริหารจัดการทางการเงินเป็นอย่างดี ทำให้การเงินของคุณคล่องตัวและคุณเองยังไม่ฟุ่มเฟือย ชอบสะสมออมเงิน จึงทำให้มีเงินเก็บให้พออุ่นใจ ความรักและครอบครัว อยากจะหยุดพักเรื่องรักไว้ก่อน ความรักที่ผ่านมาทำให้คุณเหนื่อย อยากใช้เวลาเพื่อหยุดคิดสักช่วงหนึ่ง คนรัก ครอบครัว ก็เบื่อหน่ายกับความไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมกัน จึงต้องต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่ง เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการงานที่ทำอยู่ออกไปให้กว้างไกลขึ้น หากประกอบกิจการส่วนตัว จะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่ แต่หากทำงานเป็นพนักงานลูกจ้าง ก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีชื่อเสียงโดดเด่น ซึ่งผลจากความสำเร็จนี้มาจากตัวคุณเองทั้งสิ้น การเงิน การเงินคล่องมือดี งานที่ต้องใช้ connection โดยเฉพาะจากผู้ใหญ่เพศชาย ที่มีบุคลิกน่าเกรงขาม จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รับเงินจากต่างประเทศ คุณยังไม่พบปัญหาในเรื่องเงินในวันนี้ ทวงถามจากลูกหนี้ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว วันนี้ดวงความรักคุณโดดเด่นมาก สำหรับคนมีคู่ ที่รอคอยข่าวดีเรื่องทายาท วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตร คนที่คบหาดูใจกันมา ก็จะได้ฤกษ์ดี ในการคุยเรื่องการแต่งงานและอนาคต ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนดี มีฐานะร่ำรวย สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเคารพนับถือ โชคลาภ และความเป็นมงคลในชีวิต เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานเดิมๆดูเหมือนจะไม่รุ่งซะแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะผันตัวเอง จากการทำงานแบบเดิมๆ เพื่อเริ่มงานใหม่ แต่บางคนก็อาจต้องให้ถูกออกจากงาน เพราะปิดกิจการได้ ให้เตรียมรับกับความเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย การเงิน การเงินของคุณคล่องมือดีมาก มีเงินเข้ามาตลอด ยิ่งหากคุณทำอาชีพที่ต้องเดินทาง หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะยิ่งทำเงินให้คุณเพิ่มขึ้นอีก คุณยังกระตือรือร้นในการหารายได้เสริมทางอื่นอีกด้วย ทำให้มีรายได้มากกว่าเดิม ความรักและครอบครัว คนโสด ระวังเข้าไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่มีอายุมากกว่าที่ไม่โสดแล้ว คนมีครอบครัวแล้ว จะมีเสน่ห์มากกว่าปกติ อาจจะถูกยั่วยวนให้หลงไหล ทำให้เกิดเรื่องผิดศีลธรรมได้ ควรดูแลใจกันและกันให้ดี สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน เด็กๆ หรือบริวารของคุณ จะทำให้บรรยากาศในงานค่อนข้างสนุกสนาน วันนี้อย่าติดเล่นจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้งานค้างๆ ไม่เสร็จตามกำหนดได้ งานที่ได้ออกนอกสถานที่ ก็ให้ระวังบริวารอายุน้อย ที่มักจะเพลิดเพลินจนไม่ใส่ใจงานได้ คนที่ทำงานรับจ้าง หากเกี่ยวข้องกับการสันทนาการ จะโดดเด่นดีมาก การเงิน วันนี้การเงินติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินที่ลงทุนไป ก็จะยังไม่ได้ผลตอบแทนตามที่หวังไว้ อาจต้องยอมขาดทุน เพื่อเอาเงินมาหมุนก่อน สถานการณ์ไม่ค่อยดี แต่ก็ยังถูกตามตื้อยืมเงิน เจ้าหนี้เร่งรัดตามทวงแบบเกาะติด ความรักและครอบครัว หากพบปัญหาในเรื่องครอบครัวหรือชีวิตคู่ วันนี้จะสามารถคลี่คลายลงได้ อุปสรรคปัญหาในครอบครัวกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ และพบทางออก คนที่เคยห่างไกลกัน จะได้กลับมาพบพาน หรือได้พบกับคนที่ฝันถึงมาตลอด สีมงคล สีเขียว เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน การงานอาจไม่ได้ราบรื่นนัก แต่ความเด็ดเดี่ยวและเฉียบขาดของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จกว่าคู่แข่ง หรือเพื่อนร่วมงาน ทั้งยังโดดเด่นในงานที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจสั่งการ ที่จะได้รับความเกรงขามจากทุกคน การเงิน คุณหาเงินเก่ง และใช้เงินเก่งอีกด้วย หากทำงานที่ต้องพบปะ ใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าว จะทำเงินให้แก่คุณได้มาก คุณควรเพิ่มความใส่ใจในงาน หากอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้น การใช้จ่ายส่วนใหญ่ จะเกี่ยวกับคนรักหรือครอบครัว บางคนจะสามารถใช้พรสวรรค์และความสามารถพิเศษในการหารายได้เสริมได้อีกด้วย ความรักและครอบครัว อาจต้องปวดหัวกับคนในครอบครัว ลูกหลานทำสิ่งที่เสื่อมเสีย ควรดูแลอย่างใกล้ชิด คนโสด ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ เพราะอาจจะดีเพียงแรกๆ จึงควรดูกันให้นานๆก่อนตกลงปลงใจ สีมงคล สีชมพู เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที